นี่นะคะเราก็จะมา challenge เที่ยวเมืองยะลาในงบ สองร้อย บาท วันนี้จะได้อะไรกันมาบ้างจะหมดไปเท่าไหร่ ตามไปดูกันค่ะ อันนี้คือ
ขนมปังหรือเปล่า
สิบสอง บาทนะคะ สิบห้า บาทเองนะคะผู้เรียน คุยยี่สิบห้า บาทเองอะเราจะเรียกว่าอะไรนะ
Nasi lage.
รอจอนำเสนอรอจอมากเลย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองนะคะ อันนี้ภาษาไทยก็คือรอจอ
ภาษาไทยก็รอเยอะ
รอจอเลยนะคะมากินกันได้ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ รอจอข้างในข้างใน
อันนี้เป็นเจ๊แม่
เจ๊แม่
มันเป็นมันมันแล้วก็ข้างในเป็นน้ำตาลนะคะเจ๊แม่
อ๋อเจ๊แม่ภาษาไทยก็คือข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวย่างปะข้าวเหนียวย่างใช่ไหมอันนี้
เอาเอาเอา
อร่อยใช่ไหมคะแน่นอน
อร่อยทุกอย่างค่ะ
ง่ายมากเลย มาที่นี่ก็คือครบจบที่เดียวเลยนะคะ น้ำข้าวขนมข้าวแกง
Lah ayo.
ภาษาไทยก็คือน้ำมะนาวนะไอ้นะ
Wow.
คนละเลย
Coconut.
ห้าบวกยี่สิบสามนะสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทนะคะโอเค
เป็นแปดแปดนะ
เรายังมีงบเหลืออีกนะคะ
สิบสี่สิบสองบาท
น้ำถังซอยสิบ
นะคะ
อันนี้นะคะ สิบ บาทเป็นน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปสถานีต่อไปกันนะคะ
เราชมกันเลย
เฮ้ย สวยเนาะนี่เหรอก่อนที่เราจะซื้อตั๋วนะคะ เราก็จะต้องมาเช็คดูตารางรถไฟก่อนนะคะตั๋วนะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่า ticket ค่ะ ภาษามาลายูพูดว่า
เตเกะนะครับ
ค่ะ
Stesen kereta api.
Train station
ภาษาไทยแปลว่าสถานีรถไฟนะคะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่
ตลาดมะพร้าวนะคะ ภาษามาลายูพูดว่า
ณปอยอไปกันเลย
ไปกันเลย
Go!
มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่บาท
นะคะ เสื้อแขนสั้นภาษามาลายูพูดว่า
Baju tangan pendek ครับ
กางเกงขาสั้นนะคะ ภาษามาลายูพูดว่า
Seluar pendek นะครับ
เสื้อแขนยาวนะคะ ภาษามาลายูพูดว่า
Baju tangan panjang ครับ
กางเกงขายาวนะคะ ภาษามาลายูพูดว่า
Seluar panjang
นี่คือตัว ห้า บาทนะคะ ได้ไปแล้วสอง
สองตัวน่ารักมากค่ะห้าบาทสองตัวก็คือ สิบ บาท เราก็มาอยู่กันที่ร้านรองเท้านะคะผ้าใบภาษาไทยก็คือผ้าใบนะคะ
ภาษามาลายูก็
เราจะเรียกว่า
Selipar kasut นะครับ
ปากาโซนะคะ
On and on, my imagination runs away, I can't turn it off. There was something about your vibe that stuck with me. Now I'm up thinking about where you spend all your time. I've got that summer feeling running through my veins tonight. If I stay, would you be the one to make it all go away? Yeah, I've been looking for someone to hold on to. Wrap your arms around me and let's call this what it is. Cause we know only disasters begin like this. Whoa.
Cause we know only disasters begin like this. Whoa. Cause we know only disasters begin like this.
สดาดูภาษามลายูนะครับ
ภาษาอังกฤษคือ police นะคะ
ภาษาไทยตำรวจค่ะ
นะครับในถ้ามาจอดรถในบริเวณอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานะครับ เบื้องต้นก็คือกุญแจรถสำคัญอย่าลืมครับเพราะรถหายบ่อย และจอดติดแล้วก็ควรจะล็อกคอไว้ด้วย
แล้วก็ทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ใต้เบาะรถก็ควรเก็บนะครับ หรือว่าเอาไว้ในกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ ผมนะขยะพวกถุงอะไรด้วยนะครับ นั่งเสร็จเนี่ยช่วยๆกันนะครับนะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
Looking for someone to hold on to, wrap your arms around me, and let's call this what it is. Cause we know only disasters begin like
Batu
Rock
ภาษาไทยแปลว่าก้อนหินนะคะ สะพาน
Bridge
Getah
Cause we know only disasters begin like this. My
ที่นี่นะคะเป็นสวนสาธารณะ อีกที่หนึ่งที่ชาวยะลาน่ะชอบมาเล่นตรงนี้ชอบมาออกกำลังกาย
With me. Whoa. Cause we know only disasters
Spinning boat
โอไกโย
อันนี้เรือปั่นนะคะ ภาษาไทย
Cause we know only disasters begin
ข้าวหน้าเป็ดภาษามลายูเราจะเรียกว่า
Nasi muka itik นะ
อ่าแล้วก็ข้าวขาววัวค่ะ ภาษามลายูเราจะเรียกว่า
Nasi kaki lembu.
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ภาษามลายูเราจะเรียกว่า
Pulut pau นะ
จะพาไปชมบรรยากาศในร้านนิดนึงนะคะ อันนี้เรามาซื้อไอศครีมนะคะ ไอศครีม แบบโคน สิบ บาทนะคะ แล้วก็แบบทรงเครื่อง ยี่สิบห้า บาท วันนี้เราจะใช้เป็นแบบโคนนะคะ สองชิ้น ยี่สิบ บาทค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กอเหนียวฉือเซี่ยงดึงนะคะ การไหว้นะคะก็จะมีธูปกับน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเสี่ยงเซียมซี
ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่ละหมาดนะคะ มัสยิดกลางของจังหวัดยะลาค่ะโชว์ป้ายนิดนึง เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำการละหมาดกันอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็ละหมาดอัสรีไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันเลย
ถุงยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทนะคะถุงยี่สิบบาท
ค่ะ
เป็นสี่สิบบาทนะคะค่ะ
อาจารย์ขายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ห้าบาทเหลือครึ่ง
ไปเยอะแล้วนะคะ โอเคหักลบไปตอนนี้เงินเหลืออยู่ที่
ลืมถ่าย
This is rubbish bin.
ตรงสาปอครับ
ภาษามาเลย อ่าภาษาไทยแปลว่าถังขยะนะคะ
Lion.
Singa.
ภาษาไทยแปลว่าสิงโตนะคะ
ขี่แล้วขี่แล้วจังหวะนี้ขี่แล้ว Kerusi.
Chair.
เก้าอี้
วันนี้นะคะก็จบคลิปของพวกเรานะคะที่พาเที่ยวยะลาวันนี้กับ challenge สองร้อย บาท งบของเราที่เหลือตอนนี้อยู่คือ
หกสิบบาท
ยังเหลืออีก หกสิบ บาทนะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ประหยัดอะไรขนาดนั้นนะคะจะเชิญชวนน้องๆนะคะ
แต่อยาก
มาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะคะ อาจจะเขียนมาหรือว่าถ่ายรูปส่งมาให้พวกเราได้นะคะ ที่ดูคลิปนี้มานั้นได้คำศัพท์ไปกี่คำศัพท์นะคะ ส่งมากันเยอะๆนะคะ มีของรางวัลให้ทุกคนเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
เพื่อนๆสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากอีบุ๊กนะคะ